สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัด 7.6 การพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการคูณ หน้า 191 ถึง 193 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูข้อ 1 ค่ะ ข้อ 1 เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับในช่องสี่เหลี่ยม ในข้อนี้นะคะนักเรียนสังเกตดีๆนะคะ โจทย์ในแต่ละข้อไม่ต้องคำนวณเลยค่ะมาดูข้อ 1 นะคะ 518 คูณ 7 กับ 518 คูณ 6 ในข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่า ซ้ายมือกับขวามือนะคะ มี 518 เหมือนกัน ดังนั้นเราจะพิจารณาแค่ 7 นะคะ 7 กับ 6 7 มีค่ามากกว่า 6 ดังนั้น 518 คูณ 7 จะมีค่ามากกว่า 518 คูณ 6ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 2403 คูณ 4 กับ 8 คูณ 2403 มี 2403 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาดู 4 กับ 8 4 น้อยกว่า 8 ดังนั้น 2403 คูณ 4 ก็จะมีค่าน้อยกว่า 8 คูณ 2403 ข้อที่ 3 ค่ะ ในข้อนี้ตัวเลขเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เพียงแต่สลับที่ ดังนั้นผลคูณก็จะมีค่าเท่ากันค่ะ เติมเครื่องหมายเท่ากับ ข้อที่ 4 73 คูณ 12 กับ 37 คูณ 11 นะคะ ในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า 12 กับ 11 ต่างกันแค่นิดเดียวนะคะแต่ซ้ายมือตัวตั้งคือ 73 ขวามือตัวตั้งคือ 37 73 มีค่ามากกว่า 37 นะคะ ดังนั้น 73 คูณ 12 ก็จะมีค่ามากกว่า 37 คูณ 11 ข้อที่ 5 ค่ะ 82 คูณ 15 กับ 83 คูณ 16 นะคะ ซ้ายมือมี 82 ขวามือมี 83 82 น้อยกว่า 83 นะคะ และซ้ายมือมี 15 ขวามือมี 16 15 ก็น้อยกว่า 16 ดังนั้นถ้านำ 82 คูณ 15 ก็จะต้องมีค่าน้อยกว่า 83 คูณ 16 นะคะ ข้อ 6 ก็เช่นกันค่ะ ซ้ายมือมี 99 ขวามือมี 98 ซึ่ง 99 มากกว่า 98 คูณกับ 22 คูณกับ 20 22 มากกว่า 20 ดังนั้นฝั่งซ้ายมือนะคะ 99 คูณ 22 ก็จะมีค่ามากกว่า 98 คูณ 20 ข้อที่ 7 ค่ะ 4,300 คูณ 8 กับ 4,318 คูณ 9 นักเรียนจะเห็นว่า 4,300 น้อยกว่า 4,318 และ 8 ก็น้อยกว่า 9 นะคะ ดังนั้นผลคูณในฝั่งซ้ายมือก็จะมีค่าน้อยกว่าฝั่งขวามือ เติมเครื่องหมายน้อยกว่า ข้อที่ 8 39 คูณ 76 กับ 42 คูณ 78 39 น้อยกว่า 42 นะคะ และ 76 ก็น้อยกว่า 78 ดังนั้นผลคูณของ 39 กับ 76 ก็จะต้องมีค่าน้อยกว่า 42 คูณ 78 ข้อ 9 ค่ะ 57 คูณ 88 กับ 88 คูณ 57 ในข้อนี้จะเห็นว่าตัวเลขแค่สลับที่กันนะคะ ผลคูณออกมาก็จะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเติมเครื่องหมายเท่ากับ ข้อที่ 10 นะคะ 3 คูณ 119 กับ 911 คูณ 4 นักเรียนจะเห็นว่า 3 น้อยกว่า 4 และ 119 ก็น้อยกว่า 911 ดังนั้น 3 คูณ 119 มีค่าน้อยกว่า 911 คูณ 4 ข้อ 11 ค่ะ 2008 คูณ 5 กับ 2 คูณ 2008 ในข้อนี้นะคะ ซ้ายมือและขวามือมี 2008 เหมือนกัน เราก็จะพิจารณา 5 กับ 2 5 มีค่ามากกว่า 2 ดังนั้น 2008 คูณ 5 ก็จะมีค่ามากกว่า 2 คูณ 2008 เติมเครื่องหมายมากกว่านะคะ ข้อ 12 ค่ะ ในข้อนี้มี 55 เหมือนกัน เราก็จะพิจารณา 33 กับ 65 นะคะ 33 น้อยกว่า 65 ดังนั้น 55 คูณ 33 ก็จะน้อยกว่า 65 คูณ 55 เติมเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อ 2 ใหญ่นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม สังเกตนะคะว่าโจทย์ในข้อนี้จะมีหลายคำตอบ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ 26 คูณ 20 น้อยกว่า 26 คูณอะไร ในข้อนี้นะคะ ซ้ายมือและขวามือมี 26 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาพิจารณาที่ 20 20 น้อยกว่าอะไรบ้างนะคะ ตัวเลขที่มีค่า มากกว่า 20 ก็จะมีค่าตั้งแต่ 21 22 23 24 ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนเลือกตอบเพียงคำตอบเดียว ข้อที่ 2 ค่ะ 375 คูณ 8 มากกว่า 375 คูณอะไร มี 375 เหมือนกันนะคะ ก็จะมาพิจารณาดูนะคะว่า 8 มากกว่าจำนวนอะไรบ้าง ก็จะมี 7 6 5 4 3 2 1 0 นะคะ นักเรียนเลือกเติมได้เลย ข้อที่ 3 ค่ะ 2,501 คูณ 2 น้อยกว่าอะไรคูณ 2,501 มี 2,501 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็จะมาพิจารณาที่ 2 2 น้อยกว่าจำนวนอะไรบ้าง มีตั้งแต่ 3 ใช่ไหมคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่ 4 อะไรคูณ 99 เท่ากับ 99 คูณ 48 มี 99 เหมือนกันนะคะ และจะต้องมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราก็เติม 48 ได้เลย ข้อที่ 5 ค่ะ 63 คูณกับอะไรเท่ากับ 78 คูณ 63 ในข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ มี 63 เหมือนกัน ขวามือคือ 78 และจะต้องเท่ากับซ้ายมือ ดังนั้นเราก็เติม 78 ได้เลยค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ 1,379 คูณ 6 มากกว่าอะไรคูณ 1,379 มี 1,379 เหมือนกันนะคะ เราก็จะพิจารณาที่เลข 6 นะคะ 6 มีค่ามากกว่าอะไรบ้าง ก็จะมีค่ามากกว่า 5 ใช่ไหมคะ 4 3 2 1 ก็ได้ เลือกเติมเพียงคำตอบเดียว ข้อที่ 7 ค่ะ อะไรคูณ 3,200 น้อยกว่า 3,200 คูณ 5 สองข้างมี 3,200 เหมือนกันนะคะ ก็จะพิจารณาว่าอะไรมีค่าน้อยกว่า 5 บ้าง ก็จะมี 4 ใช่ไหมคะ น้อยกว่า 5 แล้วก็ 3 2 1 0 นักเรียนเลือกเติมคำตอบเดียวนะคะ ข้อที่ 8 867 คูณ 9 มากกว่า 867 คูณอะไร สองข้างนี้นะคะ มี 867 เหมือนกัน เราก็จะมาพิจารณาที่ 9 มากกว่าจำนวนอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 8 7 6 5 4 3 2 1 0 นักเรียนเลือกเติมได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ 13 คูณ 78 น้อยกว่าอะไรคูณ 78 มี 78 เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นพิจารณาแค่ 13 น้อยกว่าอะไร 13 น้อยกว่าอะไร 13 น้อยกว่า 14 ใช่ไหมคะ หรือ 15 16 17 18 ไปเรื่อยๆ ข้อ 10 ค่ะ 35 คูณกับอะไรเท่ากับ 53 คูณ 35 มี 35 เหมือนกันนะคะ และจะต้องมีค่าเท่ากัน ซ้ายกับขวาจะต้องมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะเติม 53 ลงไป ต่อไปข้อ 11 ค่ะ 461 คูณ 12 มากกว่าอะไรคูณ 461 มี 461 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็จะพิจารณาว่า 12 มากกว่าอะไรบ้าง 12 ก็จะมากกว่า 11 10 9 8 นะคะ ไปจนถึง 0 ต่อไปค่ะ ข้อ 12 18 คูณ 19 มากกว่า 17 คูณอะไร ในข้อนี้ไม่มีตัวไหนที่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่านักเรียนสังเกตนะคะ 18 มากกว่า 17 ถ้าจะให้ผลคูณฝั่งซ้ายมือมากกว่าฝั่งขวามือนะคะ เราก็จะเติมตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่า 19 ได้เลยนะคะ ก็อาจจะเป็น 18 17 16 15 14 13 ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะข้อ 13 23 คูณ 66 น้อยกว่า 32 คูณอะไร ในข้อนี้ก็เช่นกันนะคะ 23 น้อยกว่า 32 23 คูณ 66 จะมีค่าน้อยกว่า 32 คูณอะไรบ้าง เราก็จะต้องเติมจำนวนที่มีค่ามากกว่า 66 ไปได้เลย อย่างเช่นเติม 67 ก็ได้นะคะ ต่อไปข้อ 14 ค่ะ 999 คูณอะไรน้อยกว่า 4 คูณ 999 ในข้อนี้มี 999 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะพิจารณาว่าจำนวนอะไรน้อยกว่า 4 บ้าง ก็มีตั้งแต่ 3 2 1 และ 0 นะคะ นักเรียนเลือกเติมได้ 1 ตัว ต่อไปข้อ 3 นะคะ เรียงโจทย์การคูณที่มีผลคูณจากน้อยไปมากนะคะ เรียงจากน้อยไปมาก ในข้อนี้ไม่ต้องคำนวณนะคะ ข้อที่ 1 15 คูณ 32 32 คูณ 13 18 คูณ 32 ในโจทย์ 3 ข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามี 32 เหมือนกัน ดังนั้นเราจะพิจารณาตัวที่เหลือนะคะ นั่นก็คือ 15 13 18 โจทย์ให้เรียงผลคูณจากน้อยไปมาก 13 มีค่าน้อยที่สุดนะคะ ดังนั้นผลคูณของ 32 คูณ 13 จะมีค่าน้อยที่สุด 18 มีค่ามากที่สุด ดังนั้นผลคูณของ 18 คูณ 32 ก็จะมีค่ามากที่สุด ส่วนตัวที่เหลือนะคะก็คือ 15 คูณ 32 ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ในข้อนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่ามี 1,516 ทุกข้อ ดังนั้นเราจะพิจารณาตัวที่เหลือนะคะ มี 8 มี 3 มี 6 มี 5 โจทย์ให้เรียงจากน้อยไปมาก ดังนั้น 1,516 คูณ 3 จะมีค่าน้อยที่สุด และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ 8 ผลคูณของ 8 คูณกับ 1,516 ก็จะมีค่ามากที่สุดนะคะ เหลือ 2 ตัวคือ 5 กับ 6 5 น้อยกว่า 6 นะคะ นำ 5 มาเขียนก่อน 1,516 คูณ 5 และ 6 คูณ 1,516 ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ในแต่ละข้อมี 42 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะพิจารณาตัวที่เหลือ ซึ่งก็คือ 18 17 21 และ 16 โจทย์ให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ดังนั้น 16 คูณ 42 จะมีค่าน้อยที่สุด ต่อไปก็จะเป็น 42 คูณ 17 42 คูณ 18 และ 21 คูณ 42 นะคะ ต่อไปข้อ 4 ใหญ่ค่ะ เรียงโจทย์การคูณที่มีผลคูณจากมากไปน้อยนะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ ในข้อนี้ โจทย์ 3 ข้อนี้มี 84 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นจะพิจารณาตัวที่เหลือคือ 31 40 35 โจทย์ให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะ ดังนั้น 40 คูณ 84 จะมีค่ามากที่สุด รองลงมาก็คือ 84 คูณ 35 และ 84 คูณ 31 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ในข้อนี้นะคะ ไม่มีตัวไหนที่เหมือนกันเลย แต่ว่ามีจำนวนเต็ม 10 ในแต่ละข้อนะคะ นักเรียนดูนะคะจำนวนเต็ม 10 มี 90 60 80 70 โจทย์ให้เรียงผลคูณจากมากไปน้อย 90 มีค่ามากที่สุดนะคะ และคูณกับ 72 ซึ่ง 72 มีค่ามากกว่าตัวคูณตัวอื่นด้วยนะคะ ดังนั้นผลคูณของ 90 กับ 72 จะมีค่ามากที่สุดค่ะ รองลงมานะคะก็คือ 80 80 คูณ 63 ซึ่ง 63 ก็มีค่ามากกว่า 12 กับ 23 นะคะ ก็จะได้เป็น 80 คูณ 63 ต่อไปค่ะ เหลือ 2 ตัวนะคะ คือ 70 กับ 60 70 มากกว่า 60 และ 23 ก็มากกว่า 12 ดังนั้น 23 คูณ 70 จะมีค่ามากกว่า 12 คูณ 60 นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ โจทย์ในแต่ละข้อนะคะ มี 1,902 เหมือนกัน ดังนั้นเราจะพิจารณาตัวที่เหลือนะคะ นั่นก็คือ 6 9 7 3 โจทย์ให้เรียงผลคูณจากมากไปน้อยนะคะจำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือ 9 ดังนั้น 9 คูณ 1,902 มีค่ามากที่สุด ต่อไปนะคะก็จะเป็น 7 ได้เป็น 1,902 คูณ 7 และต่อไปก็คือ 6 1,902 คูณ 6 และสุดท้ายนะคะ ก็คือ 3 คูณ 1,902 มีค่าน้อยที่สุดค่ะ